QC แบบนี้เลยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงโหดมากเลยเมื่อกี้
ใช่ <laughs> ใช่คืองานคือถ้างานไม่สวยเขาไม่ให้ผ่านด้านนี้เขารับประกันงาน
ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
มันต้องเดิมๆแบบอย่างนี้
นี่จะเป็นโรงไม้นะครับคุณผู้ชม
ใช่ <laughs> ที่ทำ
นี่อันนี้จะเป็นที่ทำ
ค่ะ
จะคลาสสิกมากเลยนะอ๋อนี่ครับ
ตัวนี้ เป็นตู้ ไม้เก่าขึ้นโครงใหม่
อ๋อ
เราก็เอาทองเหลืองมาใส่ให้ลูกค้าว่าแล้วแต่ลูกค้าจะโชว์อะไร
นี่เหรอ
แต่งานความสะอาดอีก
คือโซนนี้เขาจองหมดแล้ว นี่อันนี้
ใช่
น้องเก๊กบางนา
<laughs> ใช่
นะฮะ
อันนี้ตัวนี้เขาเรียก ไข่ปลา ตัวนี้เขาเรียกไข่ปลายิ่งเล็กยิ่งแพงให้ไปบิวอินที่บ้านเราก็ทำได้ร้านอาหารอย่างร้านโก๋อั๋นอ่างศิลาเราบ้านเราก็ทำทั้งหมดทั้ง 3 สาขา
ให้ไปดู เจเขาพาเราทัวร์เนาะ เผื่อคุณผู้ชมสนใจนะครับ เข้ามาดูช่องเราแล้วนะครับก็ มาที่นี่นะครับที่นี่ก็คือตำบลเสม็ดเนาะ ใช่ไหมตำบลเสม็ดเป็นตลาดนินจาเก่า
ตลาดนินจาเก่าค่ะ ใช่แยกทางเรียกศูนย์ราชการก็ได้
เป็นเขาเรียกว่าแยกศูนย์ราชการเหรอ
จริงๆแล้วเขาเรียกนินจาเก่า
ตรงนี้ก็คือเจ๊เขาบอกว่ามันเสร็จแล้วตรงร้านนี้
นี่งานที่ซื้อมาแล้วก็ ภาพจะเป็นอย่างนี้
อืม
ตัวนี้
นี่ครับ
เป็นตู้ ไม้เก่าขึ้นโครงใหม่
อ๋อ
เราก็เอาทองเหลืองมาใส่ให้ลูกค้าว่าแล้วแต่ลูกค้าจะโชว์อะไร
เนี่ยเหรอ
แต่งานทองเหลืองพวกนี้ไม่ได้ขายเนาะ
สวยนะผมว่านี่สวยนะ
สวยค่ะอันนี้สวยนี่ ลูกสาวทำ
นี่ก็คือแบบว่าถ้าดูจากลายไม้นะ
อาหารนี่สักเก่าค่ะใช่ค่ะ
ถ้าดูจากความแบ บคลาสสิกนะเนี่ยติดทองนิดนึงนะ
ค่ะ
เนี่ยผมจะใช้มือค่อยๆสัมผัสนะครับคุณผู้ชม มันจะเป็น
เราส่งด้วยนะคะพวกนี้ตลาดรถไฟ ดอนเมืองเจเจมอก็มารับของเราไปขายที่นั่น เราทำส่งด้วยแล้วก็ทำ built-in ตามที่ลูกค้าต้องการ
อ๋อแบบ
ร้านโก๋อั๋นอ่างศิลาเราก็ทำ
แล้ว
built-in ภายใน
เอาเหรอที่นี่ทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
ร้านน้ำผึ้งแดงเฟอร์นิเจอร์ร้านลูกสาวใช่
น้ำผึ้งแดงเฟอร์นิเจอร์โอเคเจ๊ปะเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะ
แล้วก็ ใบนี้เขาเรียกแชมเปญ
อ๋อ
ตัวนี้ขาแชมเปญอันนี้เขาเรียกขากระจง
ขากระจง
ใช่ตัวนี้หัวมน ตัวนี้หัวมน
อ๋อ
นี่สองชั้นเทิน
ตัวนี้เป็น เฮ้ยสวยสวย แล้วก็
นี่ก็สองชั้นเทิน
อ่า
ข้างล่างจะเป็นไม้ข้างบนจะเป็นกระจกแยกเป็นสองชิ้นได้
เป็นกระ อ๋อตัวนี้คือแยกเป็นสองชิ้น
แยกเป็นสองชิ้นได้มันสามารถดัดแปลงได้ตัวนี้จะเอาออกแล้วมาใส่ขาเป็นตู้ต่างหากก็ได้และตัวนี้สามารถวาง
นี่ อ่า
พวกใบประกาศพวกรูปต่างๆโชว์ได้
อ่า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  ใบปริญญา
ใช่
ใส่เข้าไปนะครับ
ค่ะ
นี่
อันนี้งานเก่า
อันนี้งานเก่านะครับคุณผู้ชมผมจะค่อยๆใช้มือสัมผัสนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นงานเก่านะก็เข้ามาในร้านก็จะได้กลิ่นหอมไม้สัก
ใช่
นะประมาณนั้นนะครับนี่ครับเดี๋ยวเจ๊เขาพาไปดูอีกเนาะ
<laughs> นี่คือ สมัยก่อนเขาจะใส่พวกหมอนสี่เหลี่ยมนี่เป็นใช่ค่ะตู้สองชั้นเหมือนกันจะใส่พวกหมอนสี่เหลี่ยมเวลาแขกมาบ้านจะได้มี
อ๋อนี่เหรอ ครับ ใช่
เมื่อก่อนเขาจะมีเยอะ
เขาเรียกว่าใส่หมอนขิดเนาะ
ใช่
ประมาณนั้น
อันนี้จะไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่จะเป็นรุ่นใหม่แต่ว่า
หมอนเขาไม่เรียกหมอนขิดเนาะเขาเรียกหมอนฟักทอง
ฟักทองจะเป็น
กลมๆ ใช่ปะ
ใช่แต่หมอนเหลี่ยมเขาเรียกหมอนอะไรอ่ะแล้วก็สามเหลี่ยมอันนี้เรา
หมอนขิด อ๋อหมอนอิงหมอนอะไรอ่ะไป
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร
แล้วก็จะไปดูที่ทำงานไหม
อ๋อได้
<laughs> แต่จริงๆแล้วมันนกนะ
เขาเข้าไปดูสิ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับคุณผู้ชม
อันนี้เป็นงานอลอย
นี่ครับ
เราเอามา renovate สีใหม่
อ๋อเป็นงานอัลลอยใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวก็พ่นสีขาว
นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอลอยมีเก้าอี้4ตัว
เป็นอัลลอยเหล็กหล่อเนาะ
ใช่พ่นรองพื้นเทา
ประมาณนั้น นี่อาจจะเสียงดังหน่อย นี่ครับ นี่จะเป็นโรงไม้นะครับคุณผู้ชม
ใช่ <laughs> ที่ทำ
นี่อันนี้จะเป็นที่ทำ
ค่ะ
จะคลาสสิกมากเลยนะอ๋อ
เราจะเก็บพวกไม้
คือเราจะได้กลิ่นไม้สักนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้เลยว่าที่เนี่ยเป็น เฟอร์นิเจอร์เก่านะครับ นะตัวนี้ก็จะ บิวอินใหม่เนาะ แป๊บนึงนะ นี่ครับก็จะมาซอกแซกแบบนี้เลย โอเคไปเดี๋ยว เราไม่รบกวนนะเราไม่รบกวนเยอะนะตัวนี้จะเป็นก็จะประมาณนี้แหละครับ การทำเฟอร์นิเจอร์นะ
และอันนี้เก้าอี้ของตัวอลอย
เก้าอี้ชุดเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
จ้ะ
ลูกสาวทำงานไม้เก่งมากขัดขึ้นตู้ทำสีเก่งมากๆ
ลูกสาว โอ้จริงเหรอ ไหนๆช่องนี้จะเป็นงานเก่านะครับคุณผู้ชม
เก่ามาก
นี่เหรอ อ๋อนี่
ตู้เนี้ย แล้วก็มีตัวนี้เขาเรียก ไข่ปลา ตัวนี้เขาเรียกไข่ปลายิ่งเล็กยิ่งแพง นี่ไข่ปลา2ชั้นเทินงานเก่า
อืม
กองถ่ายอยากได้ก็มาเช่าเราได้ยืมเราได้เราให้ยืมทุกกองถ่ายเลย
อ๋อ พวกกองถ่ายพวกอะไรเงี้ย
นะคะลูกสาว คนทำงานคนรับผิดชอบงานต่างๆเลย2เกอร์หัวมนลูกฟูก
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันจะมีตัวหนึ่งเป็น3เกอร์
อ๋อนี่ครับ แบบนี้เลย
ตัวนี้ห้าเหลี่ยม
อันนี้ห้าเหลี่ยมเป็นโต๊ะเป็นตู้โชว์อะไรเงี้ย
ใช่หัวลำโพง ตัวนี้หัวลำโพงถ้ามากันสภาพอย่างเงี้ยที่คุณเห็นเนี่ยจะมีรอยแตกรอยนู่นนี่นั่น
นี่ก็คือจะสภาพมาแบบนี้เลย
ใช่เราก็เอามาขัดทำสีแล้วก็ลงกระดุมใหม่
อืม นี่ครับ
นี่ก็งานเสร็จแล้ว
อันนี้งาน
เบาะพัง ให้เขาไปลงเพจสิเราจะได้ขายดี
อ๋อ ขายเลย หรือเขาลงไปแล้ว
เขามาขออนุญาตลงเพจท่องเที่ยวไทย
อ๋อท่องเที่ยวไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยงานเก่าๆพวก หูช้างก็มีตัวมนถ่ายข้างในได้ค่ะ
อืม นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปเจ๊
เชิญเลยค่ะเชิญ
ไปเดี๋ยวผมพาเจ๊ไปเนาะ
นี่โต๊ะกินข้าว
นี่ครับ
นี่ชุดรับแขกนี่ทำเสร็จหมดแล้วงานพวกนี้เสร็จหมดแล้ว
อันนี้คือทำเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะทำเสร็จแล้วเหลือ
เดี๋ยวเราเอาใส่กระจกลง
เรากระจกใช่ค่ะใส่กระจกตอนนี้ถ้าลูกค้ายังไม่รับเราก็ยังไม่ใส่กระจก
นี่ เป็น6ที่นั่ง
ใช่ค่ะ6ที่หน้างานแกะ
ขนาดอันนี้เขาเรียกว่าขนาดเท่าไหร่นะ
ตัวนี้มันน่าจะเป็น
กี่เมตรกี่
เมตรคูณเมตร50
เมตรคูณเมตร50ตัวนี้เป็นไม้สักหมดเลย
สักทองค่ะอันนี้สักทอง
นี่ครับนี่ครับ
สักทองแกะ
โอเค
ฝุ่นจะเยอะที่เนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เพราะเราขัดไม้ตลอด
จริงๆมันสวยที่ความคลาสสิกอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ขายแล้วลูกค้าฝาก
มันดูจะเหมือนจะแบบโทรมนะแต่มันไม่ใช่นะคือตัวนี้เขาลงแล็กเขาปัดสีไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ใช่ปัดสิ ลูกค้าซื้อแล้วแล้วเนี่ยเขาฝากเนี่ยเขาซื้อแล้วเนี่ย
นี่นะ ผมว่านะถ้าไป
เขาฝากไว้ทั้งนั้นเลยคือเขามีบ้าน เพราะว่างานเก่ามันจะหายากที่เขาใช้ไม้แกะขนาดนี้พวกนี้งานแกะมือค่ะ
คือ ใช่ครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ใช่งานเราเตอร์
ลองนึกดูนะว่าถ้ามันไปอยู่ในบ้านที่แบบไฮโซหรูหรามาเฮาเนี่ย มันจะสวยแค่ไหนมันจะดีมากเลยแล้วก็จะมี
ใช่ ประตูเสียมโบราณก็มี
อันนี้ตัวเสียโบราณ ใช่แล้วก็จะมีเขาเรียกว่า อะไรเขาเรียกว่า
ไฟระยาโคมไฟระยา
โคมไฟระยางนี่มันจะไฮโซตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม นี่ฮะ
เนี่ยงานที่อยู่โซนนี้ส่วนใหญ่ขายแล้วลูกค้าฝากไว้ทั้งนั้นเลย
นี่ครับ โอเคราคาไม่แพงนี่เขา
ไม่แพงค่ะไม่แพง
มีคนจองไปแล้วนี่
จ่ายเงินหมดแล้วค่ะ
อันนี้จ่ายเงินมาแล้วคุณ
<laughs> ฝากไว้
หนุ่ยชลบุรี
ใช่ค่ะอันนี้คุณหนุ่ย
เนี่ยอันนี้ของคุณหนุ่ยหมดเลยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะซื้อเยอะมาก
โอ้เนี่ยที่ปิดสติกเกอร์สีขาวเนี่ยก็คือเขาซื้อใหม่
คือซื้อหมดแล้วค่ะฝาก
เขาซื้อหมดแล้วคุณผู้ชม
คือฝากกันเป็นปีๆอะค่ะเรียกว่า
อ๋อ อันนี้ยังนะยังเนาะเอ้ยนี่ซื้อแล้วซื้อแล้ว
จ่ายแล้วซื้อแล้วค่ะนี่ค่ะคุณโจ๊กคุณโอ๊ตหรือคุณโจ๊กเนี่ย
โอ้คุณโจคุณโอ๊ค
โอ๊คค่ะ
คุณโอ๊คมารับเฟอร์นิเจอร์ได้ยังครับเนี่ย
ทำสีเสร็จเนี่ยก่อนลูกค้ารับของเราก็ต้องสาดสีใหม่ให้อีกรอบหนึ่งต้องทำความสะอาดอีก
ต้อง มาสัดสีใหม่ คือโซนนี้เขาจองหมดแล้ว นี่อันนี้น้องเก๊กบางนา
ใช่ <laughs> ใช่
นะฮะ
อันนี้2 เมตร
แสดงว่าป้ายตรงนี้คุณอย่ามายุ่งนะฮะมีเจ้าของแล้วนี
ใช่ค่ะ ซื้อ่จ่ายตังค์หมดแล้วจ่ายเงินสดหมดแล้ว
อ ย่ามายุ่งคุณผู้ชมตรงนี้เขาจองไว้หมดแล้วนะครับเห็นแบบนี้นะครับมีคนจองไว้แล้วนะครับ
อันนี้หูช้างเหลี่ยมก็จ่ายตังค์แล้วฝาก
นี่ครับ อ๋อนี่พี่เจี๊ยบระยอง พี่เจี๊ยบนี่
<laughs> นู่นอีก
นี่อันนี้ เฮียยงชลบุรีจองไว้หมดแล้วนะครับ โอ้เฮียไปทำอะไรครับเนี่ยผมอยาก
อันนี้เก่าโบราณ
นี่ครับคุณผู้ชม
งานมือลิ้นชักเขาแกะด้วยมือ สิ่วงานสิ่วอะค่ะ
งานสิวนะครับ เราอาจจะถ่ายไม่สวยนะครับคุณผู้ชมแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาสัมผัสนะครับว่าในแต่ละชิ้นเนี่ยนะฮะ มีเจ้าของหมดแล้วเจ๊
ใช่เนี่ยตามนี้เลยค่ะเพจท่องเที่ยวก็มาอยู่
นี่ครับ ร้านน้ำผึ้งนะครับเพชร
น้ำผึ้งแดงปักหมุดมาได้เลยค่ะ
ปักหมุดมาได้เลยติดตลาดนินจาเก่านะครับคุณผู้ชม
หรือว่าจะให้ไป
อืม
บิวอิน ที่บ้านเราก็ทำได้ร้านอาหาร อย่างร้านโก๋อั้นอ่างศิลาเราบ้านเราก็ทำทั้งหมดทั้ง 3 สาขา
ให้ไปดูให้ไปดูตัวอย่างที่ร้านโก๋อั้นเลย
ได้เลยค่ะ
นี่อืม
อาหารอร่อยด้วยนะ
อืมใช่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 เขาดังเขาดังเขาดัง
ติ่มซำเขาอร่อยมากอ่างศิลา ใช่
ร้านติ่มซำ
อันนู้นเตรียมส่งแล้ว
นี่นี่นี่อันนี้เตรียมส่ง
ลูกสาวติงาน
เฮ้ย QC โหดขนาดนี้เลยเหรอ
มีตำหนิ ใช่จี้ อันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้ต้องเอาใหม่เอาให้สวย
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ได้เลยเขาติ ใช่ เขาจะให้เก็บงาน
อืม
แล้วเก้าอี้หนูเอามาขัดใหม่ทั้งตัวเลย
นี่ QC แบบนี้เลยเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงโหดมากเลยเมื่อกี้
ใช่ <laughs> ใช่คืองานคือถ้างานไม่สวยเขาไม่ให้ผ่านเจ้านี้เขารับประกันงาน
ไม่ได้ ใช่ใช่ใช่
มันต้องเดิมๆแบบอย่างนี้
อ๋อคือแบบ QC แบบเสียงดังเลยเมื่อกี้ คือแบบว่าอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้นะเนี่ยประมาณนั้น
YouTube
YouTube ครับ เออโอเค
อันนี้เขาซื้อแล้วตลาดไฟฟ้า
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้เมื่อกี้
ราคา 5,500 ใช่
ไม่ผ่านไม่ QC ต้องทำอะไร
ใช่ไม่ผ่านนี่ไง อย่างนี้ไม่ผ่านต้องเก็บงานให้ลูกค้าเป็นร่องอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ ผมเป็นคุณมาลินีนี่ผมภูมิใจนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเขาด่าเอ้ยไม่ใช่เขาด่านะ
<laughs> แนะนำลูกน้องคนงานบอกอย่างนี้ไม่ได้ใช่อย่างนี้ก็ไม่ได้
เขาแนะนำเนาะแนะนำว่า แนะนำคนงานไม่ได้ เนี่ย
นี่ก็ไม่ได้ต้องเก็บให้ลูกค้าใช่อะ
นี่ไม่ได้ไม่ผ่านนะ เนี่ยคุณมาลินีคุณโชคดีมากเลยนะคุณ
เนี่ยพวกนี้เขาให้เก็บหมดอะเป็นร่องนี้ไม่ได้นะต้องเก็บ
อ่าเนี่ยครับ
ให้ละเอียด
เสียงดังเลยเมื่อกี้นะ
<laughs> เขาเสียงดังลูกสาวเสียงดังแต่เขาใจดี
เขาเสียงดังอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือขายแล้ว
ขายแล้วแต่ยังไม่ได้ทำนี่ต้องขัดทำสีให้ลูกค้าอันนี้จ่ายแล้วเงินสด
นี่นี่ นะครับ ได้ครับโอเค โอเคครับฝั่งนู้นได้ไหม
<laughs> ร้านนู้นก็ใช่ของลูกชายแต่ลูกชายนอนป่วยอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็สไตล์เดียวกันค่ะคือของมากองไว้ก่อนแล้วเวลามันจะเป็นโซนอันไหนทำแล้วแล้วก็แยกออกมา
อืมอืมอืม อ๋อนี่ของลูกชาย
ใช่ของลูกชาย
เจ๊พาผมไป
ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าเขาก็ขายตามสภาพแต่ว่าลูกค้าต้องการเราก็ทำสีให้ใหม่ยาวไปถึงเต็นท์นู่นละค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อยาวไปถึงนู้นเลยใช่ไหมครับอันนี้ไม่ต้องเข้าไปดูก็ได้เนาะ
ใช่ถึงเต็นท์สุดเต็นท์น่ะ เหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันจ้ะ
เดี๋ยวก็จะเหมือนกันนะครับ
โอเคนะคะส่งแค่นี้นะ
ได้ครับ ยังไงก็ต้องขอโทษเจ๊ด้วยนะครับผมครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ